ในการแต่ง คำประพันธ์ เราก็กำหนดว่า จะใช้คำประพันธ์ประเภทใด เช่น เพลงฉากสุดท้าย ลักษณะเป็นกลอนแปด กลอนแปด หนึ่งวรรคก็ประมาณ8คำอาจจะใช้7คำถึง9คำได้ ลักษณะกลอนมันจะมีสัมผัส และจะเป็นการแต่งที่ง่ายที่สุด เราก็กำหนดว่าเราจะตั้งหัวเรื่องว่า ฉากสุดท้าย นะ ในชื่อนี้แล้วมัน ในเนื้อเรื่องในคำประพันธ์เนี้ย มันจะเป็นฉากสุดท้ายจริงๆไหม ถ้ามัน จริงเราดูได้จริงหรือเปล่า มาดู บทจบเขาฉากนี้คงจบลงด้วยการจากลาอันนี้ก็บอก ชี้ไปถึงว่ามัน จริงตามที่ ขึ้นหัวเรื่องหัวชื่อเนื้อชื่อเรื่องไว้ ฉากสุดท้าย แล้วก็ ดูต่อไปว่า ในเนื้อความทั้งหมดมันมี กี่บท1 2บท3บท4บทเนี่ยนะ มันมี สารัตภาพไหมก็คือมีเนื้อหาไหมสารัตภาพก็คือมีเนื้อหาไหม เนื้อหา มีรู้แล้วว่าจะเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับการจากลาทำไมถึงต้องจากลาเพราะมันก็มีเหตุผลว่าจากคนนั้นจากคนนี้สู่คนนั้นอย่างเงี้ยมันมีเหตุผลแล้วก็เรียกว่ามันมี เนื้อเรื่องมันมีความหมาย และมันจะต้องเป็น เอกภาพด้วย เอกภาพคืออะไร ก็คือ ให้มันพูดในเรื่องเดียวกันไม่ใช่พูดสเปะสปะ พูดแบบไม่สามารถที่จะคุมเรื่องเนื้อ ชื่อเรื่องไว้ได้อันนี้คุมได้หมดลองพิจารณาดูเนื้อความทั้งหมดก็จะคลุมเรียกว่ามี เอกภาพ และสัมพันธภาพอีกประการหนึ่งสัมพันธ์ก็คือมันจะเกี่ยวเนื่องกันไปหมดมี มีสัมพันธ์ต่อกันอย่างเงี้ยตั้งแต่ วรรคแรกกระทั่งวรรคสุดท้าย ลองดูนะ เก็บรอยฝันกับความหลังไว้เพื่อลาจาก เก็บความรักฝากรอยใจไปกับสายลม เพียงเธอโบกมือลายิ่งพาใจให้ตรม หากใจไม่คืนขมระทมปวดร้าว นี่ก็เรียกว่า เขาเรียกว่า วรรคแรก หรือบทแรกก็จะ พูดถึงเกี่ยวกับเก็บอะไรไว้ก่อน เก็บไว้พอต่อไปก็จะพูดถึงเพียงเธอโบกมือลายิ่งพาใจให้ตรม พอเธอโบกมือลาจากละฉันก็ ต้องหักใจล่ะ ไม่ขื่นขมระทมปวดร้าวนี่บทที่หนึ่งบทที่สองก็พูดถึงว่าชีวิตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ก็คงจะเหลือฉันและแผลเก่าตัดใจเราจากความหลังพังยับเยินความหลังที่จบไปแล้ว เธอได้ฝากรอยใจ รู้แล้วล่ะฝาก เรื่องราวเอาไว้แล้วว่าฉันนี่กลายเป็นส่วนเกิน แต่ในที่สุด ต่อไปนี้ฉันจะเดินโดยไม่มีเธออีกแล้ว ยังต่ออีกต่อไปเธอเป็นเพียงแค่ความหลังก็คืออดีตแล้วเธอเป็นรอยฝังเป็นเพียงบทเรียน จะลืมเธอสิ้นลง ลืมจะลืมแล้วนะตอนนี้หากเรียนรักต่อไปใจคงปวดร้าวอันนี้จะใช้คำว่าปวดร้าว เหมือนกับย้ำว่า เพลงเนี้ยมันเศร้านะมัน ฉากสุดท้ายมันต้องมีการปวดร้าวปวดร้าวสองปวดแล้ว จะ เหตุใดที่ทำให้ฉันเนี่ยปวดร้าวบ่อยนะเพราะว่าเธอเป็นคนยังไงเธอเป็นคนจากคนนี้สู่คนนั้นฉันต้องลาก่อนฉากบางตอนที่มีฉัน พลัน จบสิ้นลง มันเพราะว่าเธอเปลี่ยนบ่อย ซึ่ง จบแล้วนะต่อจากนี้ฉันเนี่ยไม่มีคนร่วมฝันไม่มีความมั่นคง ฉากนี้จบลงด้วยการจากลา